สวัสดีนะครับผม โอ้โห สุดยอดอะท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กันแถวๆอ่าผาชี สุดยอดดูดิ
ไปจอบเลยเหรอ
ใบจอบอะ ล้อมันสูงมากเคียงอกน่าจะประมาณเมตรเมตรกว่าเลยนะท่านผู้ชม
อันนี้ก็
อันนี้พี่เขาจะเอามาลากอะอันนี้นะ อันนี้ อันนี้เครื่องอะไรนะพี่ เครื่องอะไรนะ วันวันข้าววันปุ๋ยใช่ปะ โอ้ยังเท่อะ
นี่มา
โอ้โห ขอดูหน่อยนะพี่นะ
ถังหนึ่งได้กระสอบไหมพี่
เออ
ยังไม่ได้ลองเลยเหรอ
เขาเขาเขาบอกว่าใส่
มาเหรอ
เดี๋ยวดูว่า สุดยอด ใส่ปุ๋ยได้กี่ลูกพี่เนี่ย
อ่ะก็บอกยังไม่ได้ลอง
ยังยังไม่ได้ลองเหรอต้องลอง
ไม่ได้ขาด
<laughs> น่าจะประมาณ
สามได้
หนึ่งสอง สามสี่ น่าจะได้นะสามลูก เจดาถังซิ่งนะครับ ของดี เอ่อ บางหลวงแล้วพี่ใช่ปะบางหลวงอยู่ตรงไหนอ่ะ
เพิ่งไปเอามาสดๆร้อนๆเลยครับ
อืม เท่าไหร่พี่เนี่ย ทั้งล้อทั้งถังเนี่ยสองหมื่นเจ็ด โอ้สกีด้วยไอ้สกีตีนเป็ด ล้อแล้วก็เจ้าถังเนี่ยสองหมื่นเจ็ด เออราคาก็ไปได้อะราคาไม่ได้แรงนะครับ
โอ้ยนั่นแม่บอกว่าระวังหัวโขก
โอ้สุดยอด
ยา
สะพายเครื่องเลยกินยาไปเลย
<laughs> เวลานี้ก็เอาเอาอันนี้เกาะกับรถอีโก้งเลย แล้วก็มีต้องมีคนนั่งตรงนี้เนาะ ต้องมีคนนั่งตรงนี้ เอ็กเนี่ยมึงลองมานั่งหน่อยได้ไหม
ถ่ายคลิปอยู่
นี่นะเดี๋ยวผมนั่งเองก็ได้ เออนั่งสบายเลยอันนี้นะท่านผู้ชม อันนี้ก็จะนั่งอย่างนี้นะครับ อ๋อตรงนี้นะ
เรียกฟัง
<laughs> เออสุดยอดอะ
อันนี้อะไรสยาม เฮ้ย สยามซิ่งตัวนี้ ดูคานดิ
สยาม คำสารหนึ่งสองสามสี่แปดก้าน
กับสารเลย
แต่ว่าใบมันก็น่าจะหมดแล้วอะ
อืมหมดแล้ว บาง เครื่อง
สุดยอด โกงลาก อันนี้นะ โกงลากถัง <laughs> สองหมื่นเจ็ดเออใช้ได้เลยครับ ไปโอเคนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดติดตามมาด้วยครับสวัสดีครับ